สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมโบก็ได้รับข่าวดีมากๆเลยค่ะ คือช่องของโบนะคะผ่านกฎ YouTube แล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ช่องโบสายสนีผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ แล้วก็มีชั่วโมงการดูนะคะ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่โบได้รับอีเมลตอบมานะคะ ว่าตอนนี้โบผ่านกฎแล้วนะคะ โบก็รีบเปิดดูเลยนะคะ โบก็ได้รับอีเมลตอนประมาณ2 ทุ่มกว่านะคะไม่ใช่ ตอนบ่าย2 โมงกว่านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้โบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอดไลค์หรือว่ายอด Subscribe นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีท่านผู้ชมนะคะ โบก็คงจะไม่ผ่านกฎนี้นะคะ ตอนนี้โบก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าโบจะต้องทำยังไงต่อไป เดี๋ยวโบก็จะกลับไปบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าขั้นตอนต่อไปโบต้องทำยังไงบ้างนะคะ ยังไงเดี๋ยวโบจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าช่องของโบเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับระยะเวลาในการทำ YouTube ของโบนะคะ โบใช้เวลาไปทั้งหมด 7 เดือนกับ 6 วันนะคะท่านผู้ชมคือถึงตั้งแต่วันแรกที่โบเริ่มลงคลิปนะคะ แล้วก็จนกระทั่งถึงวันนี้ ซึ่งโบเองก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะต้องไปทำอะไรยังไงต่อนะคะโบก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube นะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะเริ่มทำ YouTube นะคะ เริ่มวันนี้ตอนนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเริ่มวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้สู้ๆนะคะ เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ